بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ วันนี้วิถีชีวิตมุสลิม จะได้ขอนำเอาเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ อารมณ์ของเรา สักประเด็นหนึ่งมาพูดคุยกัน เพราะ ท่านนบีถือว่า อารมณ์ตรงเนี้ยมันเป็นอันตรายแก่ผู้ศรัทธามากเหลือเกิน นั่นก็คืออารมณ์แห่งความโกรธ พี่น้องครับ อารมณ์แห่งความโกรธเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนแหละนบีเองก็มี ภรรยาของท่านนบีก็มีอารมณ์โกรธ บรรดาซอฮาบะห์ทุกคนมีอารมณ์โกรธ ไม่มีใครสามารถที่จะห้ามตัวเองไม่ให้โกรธได้ แต่ มันมีวิธีที่เมื่อโกรธขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถควบคุมตัวเอง ให้อยู่ในทางที่ดีในระหว่างที่มีการโกรธ ตรงเนี้ยมันมีวิธีของมัน แต่ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถห้ามตัวเองว่าไม่ให้โกรธเนี่ยไม่มีทาง แต่ว่าโกรธขึ้นมาแล้วปั๊บมันมีวิธีการที่จะควบคุมตัวเองให้อยู่ในกรอบของความดีในระหว่างที่มีความโกรธ เขาเรียกว่ามีวิธีต่อสู้กับความโกรธนะครับ ความโกรธเนี่ยพี่น้องครับมีพิษสงที่ร้ายแรงมาก ความโกรธนี้สามารถทำลายจริยธรรมที่ดีทุกอย่างในตัวมนุษย์ เช่น ความโกรธนี้ทำให้คนขาดสติ จริงไหมพี่น้อง ความโกรธทำให้หัวใจเนี่ยขาดจิตสำนึกของการเป็นคนดีก็มี ความโกรธทำลายความยุติธรรมใช่เลยพี่น้อง คนที่มีอารมณ์โกรธเนี่ยนบีจึงบอกว่าห้ามตัดสินความนะ ความโกรธเนี่ยสร้างความเกลียดชัง ให้แก่คนอื่นก็มี สร้างความเกลียดชังให้แก่ตนเองก็มี ความโกรธเป็นชนวนทำลายล้างทรัพย์สินและชีวิตมากมาย เพราะนั้นเรื่องของความโกรธจึงเป็นสิ่งที่ มีแต่เรื่องไม่ดีไม่ดีทั้งนั้นเลยถ้าหากว่าเราไม่รู้วิธีที่จะ ควบคุมความโกรธให้อยู่ ในกรอบแห่งคุณงามความดี ถ้าเราไม่รู้วิธีนะพี่น้องแล้วก็ปล่อยให้อารมณ์โกรธแล้วก็สนองอารมณ์โกรธว่าอารมณ์โกรธใช้ให้เราทำอะไรเราก็จะทำอย่างนั้นเราก็ระเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นความวิบัติก็ได้ถ้าเราไม่มีวิธีการควบคุมอารมณ์โกรธของเรา พี่น้องอาการโกรธใช่ไหมที่ฆ่าคนอื่นโดยที่ไม่รู้สึกตัว ความโกรธใช่ไหมที่บางครั้งฆ่าลูกตัวเองได้ ความโกรธใช่ไหมบางทีสามารถที่จะ ยิงคนอื่นให้คว่ำลงได้หรือยิงตัวเองให้ตายลงได้ ก็มีถมเทไปพี่น้อง มันมาจากความโกรธเพราะนั้นโรคนี้จึงเป็นโรคที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องควบคุมให้ได้ ในหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า เป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาจะต้องนำเอาเรื่องนี้นะครับ มาคิดแล้วก็ตรึกตรองดูให้มากๆเพื่อว่าผู้ศรัทธาจะได้ มีวิธีป้องกันหรือมี กรอบแห่งการปฏิบัติตัวในระหว่างที่มีอาการโกรธนะครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละ กาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมามินจุรอะตินอะซอมุอัจรัน ซัมมัลลอฮิมินจุรอะตินฆอยซินมินจุรอะติฆอยซินกะซะมะฮาอับดุนอิบติฆออะวัจฮิลลาห์ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้รายงานเอาไว้นะครับว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ ไม่มีความกล้ำกลืน ไม่มีความขมขื่นอันใดที่จะมีผลบุญณอัลลอฮ์มากไปกว่า ความกล้ำกลืนความขมขื่นที่มาจากความโกรธกริ้ว ที่บ่าวของอัลลอฮ์ระงับมัน ระงับยับยั้งมันไว้โดยหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ โกรธที่สุด อยากจะล้างแค้นเขาอยากจะฆ่าเขาอยากจะแก้แค้นเขา แต่ไม่ทำระงับเอาไว้ระงับเอาไว้มันเกิดความอาการเกร็งมันมีความขมขื่นแต่ว่าผลบุญของมันนั้นมันมีความมากเหลือเกินนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จุดนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะขยายความให้พี่น้องได้รับทราบได้เข้าใจเพิ่มขึ้นว่าวิธีการหนึ่งในการที่เราจะระงับความโกรธของเราที่จะไม่ทำอะไรอะไรไม่ดีในขณะที่ ระเบิดแห่งความโกรธเนี่ยมันระเบิดขึ้นในอารมณ์ของเรา นั่นก็คือให้นึกว่าถ้าระงับได้อัลลอฮ์ให้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่มากในวันอาคิเราะห์ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ จดจำเอาไว้ว่าในขณะที่เราอาจจะเกิดอารมณ์โกรธถ้านึกว่าท่านนบีชมเชยเหลือเกินคนโกรธแล้วเอาชนะอารมณ์โกรธได้คนโกรธแล้วระงับความโกรธให้อยู่ในกรอบของความดีได้ผลบุญได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมากเหลือเกิน บรรดาอุลามะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า ความโกรธนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง สำหรับชีวิตของผู้ศรัทธา ดังนั้นเมื่ออารมณ์โกรธมันเกิดขึ้น กับสิ่งที่นบีบอกว่ามันเป็นอันตรายเหลือเกินกับชีวิตของผู้ศรัทธาท่านนบีก็ได้บอกได้สอนถึงวิธีระงับความโกรธ ไว้หลายวิธีด้วยกัน ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่พี่น้อง ได้รับทราบกันมาโดยตลอดว่าวิธีการที่จะระงับความโกรธนั้นทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเอาละวันนี้ผมจะพูด ซ้ำให้พี่น้องได้รับทราบแล้วก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้พี่น้องได้คิดต่อด้วยนะครับว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยอะไรดีๆอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา วิธีระงับความโกรธทำอย่างนี้นะพี่น้องหนึ่ง เวลาโกรธขึ้นมาปั๊บเนี่ย พยายามสงบนิ่งแล้วก็ออกจากบริเวณนั้น เห็นหน้าคนเนี่ยกำลังโมโหคนคนนี้นะ อย่าไปให้ภาพตรงนี้มันปรากฏที่ดวงตาของเรา ไปที่อื่นสงบนิ่งอย่าพูดอะไรเลยนะครับไปที่อื่นนบีสอนอย่างนี้อิดากอดิบะอะฮัดุกุมฟัลยัสกุต เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านมีอาการโกรธขึ้นมาเขาจงระงับเขาจงนิ่งเงียบไม่พูดอะไร อุลามะบอกว่านิ่งเงียบแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือออกจากบริเวณนั้นซะ บางทีเห็นอะไรอะไรรกหูรกตาออกจากบริเวณนั้นซะก่อน ทะเลาะกับภรรยาในครัวเนี่ยพี่น้องครับบางทีมันหมั่นไส้มันอยากจะตีอยากจะขว้าง หยุดอารมณ์ไว้แค่นั้นก่อนสงบแล้วก็ออกมานั่งหน้าบ้านออกมาที่สวนออกมาแต่ถุนบ้าน สงบเอาไว้ รอจนกระทั่งอารมณ์โกรธเนี่ยมันหยุด เหมือนกันเนี่ยพี่น้อง บางทีบอกกับสามีแบบนี้แล้วสามีทำได้อย่างนี้แต่ภรรยาไม่หยุด บ่นอยู่นั่นแหละบ่นแล้วท้าด้วยนะพี่น้องไอ้นี่แบบนี้แหละมันต้องร่วมมือกันเนี่ยสามีเราโมโหเนี่ยเขาหยุดแล้วเขาออกไปแล้วเขาไปที่อื่นแล้วเราอย่าบ่นต่อ เป็นไงหนีไปไหนอ่ะแน่จริงเข้ามาเลยไม่กล้าไงไม่กล้าไงพูดอย่างเนี้ย เสร็จเรียบร้อยเขาลงไปอยู่ใต้ถุนแล้วนะ ยังบ่นอีกยังพูดดังๆอีกแม้ลงไปหลบทำไมใต้ถุนไม่แน่จริงเนี่ยไม่กล้าหรือไงเป็นลูกผู้ชายซะเปล่าหน้าตัวเมียทำนองนี้นะครับขอโทษที บางทีมันไม่สงบต่างฝ่ายต่างไม่สงบเนี่ยมันระเบิดมานานแล้วแต่ฝ่ายหนึ่งสงบแล้วเนี่ย ภรรยาต้องสงบได้แล้วพี่น้อง สงบ นี่ไงเวลาเรียนรู้อิสลามเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเรียนรู้อิสลามไปพร้อมๆกัน ถ้าเรียนรู้อิสลามไม่พร้อมกันเนี่ยอีกคนหนึ่งปฏิบัติได้อีกคนหนึ่งปฏิบัติไม่ได้เดี๋ยวมันก็ยั่วพอยั่วไปยั่วมาปั๊บความสะบัดเนี่ยบางทีมันมีขีดจำกัดเหมือนกันของคนแต่ละคน มันมีความสะบัดได้ไม่มากบางคนขีดจำกัดสูงมากก็จะพูดยังไงก็สงบแล้วก็สงบกัน แต่บางคนสงบได้ระยะหนึ่งพูดต่อพูดต่อยั่วต่อเดี๋ยวขึ้นมาก็ตบตีกันอีก เพราะฉะนั้นเมื่อสามีสงบภรรยาต้องสงบด้วยนบีสอนอย่างนี้นะสงบนิ่งไม่คิดไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งสิ้นในขณะนั้นแล้วดีที่สุดก็คือออกไปในบริเวณนั้นออกจากบริเวณนั้นซะก่อน ข้อที่สอง นะครับ ให้กล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ไม่รู้แหละ อุลามะท่านอื่นบอกว่าหะดีษที่พูดว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมเป็นหะดีษที่มีการขัดแย้งกันในระหว่างบรรดาอุลามะ แต่ท่านนบีบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าการโกรธเนี่ยมาจากชัยฏอน ในเมื่อมันมาจากชัยฏอนแล้วทำไมล่ะเราจะขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนไม่ได้กันนั้นหรือ ผมให้น้ำหนักว่าสามารถกล่าวได้ พอเวลาเราสงบนิ่งแล้วเราออกจากบริเวณนั้นแล้ว เราก็กล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์เลยพี่น้อง อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม กล่าวอย่างนี้ ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ไปด้วยก็ได้แต่ว่าใจความสำคัญให้พี่น้องกล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง สองข้อแล้วนะพี่น้องสาม ให้เปลี่ยนอิริยาบถ ยืนอยู่หรือกำลังจะเข้าไป ตบตีเขาจะเข้าไปต่อยจะเข้าไปแทงเขาเนี่ยนะครับยืนอยู่แล้วเนี่ยให้ออกมาจากที่นั้นแล้วก็นั่งลงนั่งให้สงบก่อนนั่ง ถ้านั่งแล้วยังไม่สงบก็นอนนอนแบบแผ่ไปเลย เข้ามาในห้องในส่วนตัวของเรานอน นอนให้มันศีรษะราบกับพื้นแล้วก็นอนแผ่ไปเลยให้มันคลายเครียดนะครับ แล้ว ในขณะนั้นอินชาอัลลอฮ์ พฤติกรรมแห่งความโมโหความฉุนเฉียวในขณะนั้นมันจะดีขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถ ข้อที่4ตรงนี้พี่น้องรู้กันแล้วแต่ว่าเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือพอเวลาทำได้อย่างนั้นแล้วเนี่ย นะครับระงับ พอสงบแล้วก็ออกจากที่หนึ่งออกจากที่หนึ่งขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์แล้วก็มานั่งมานอนแผ่เลยนะครับให้มันคลายเครียดไป นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อที่4ดับไฟโมโหด้วยน้ำละหมาดนบีบอกว่าอัลฆอฎบมินัชชัยฏอนความโกรธกริ้วนั้นมาจากชัยฏอน เมื่อมันเป็นความร้อนระอุเพราะไฟตอนชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟไฟแห่งความโกรธมันมาจากชัยฏอนก็ต้องเอาความเย็นของน้ำละหมาดนี่แหละดับ ไฟโมโหที่มาจากชัยฏอน อูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมกล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์เสร็จเรียบร้อยแล้วอาบน้ำละหมาดเลยพี่น้องอาบน้ำละหมาด อาบน้ำละหมาดทำช้าๆเอาน้ำเย็นๆชโลมหน้า นะครับล้างแขนอะไรให้ดีให้ทำช้าๆพี่น้อง ด้วยความเย็นของน้ำที่มาดับไฟแห่งความโมโหที่เรากำลังโมโหอยู่ตรงนั้นอินชาอัลลอฮ์ช่วยได้เยอะเลย ข้อที่5 ในขณะที่โกรธนี่นะครับอย่าไปคิดต่อยอดให้ชัยฏอน ชัยฏอนเนี่ยเวลาหนึ่งที่มันชอบมาหามนุษย์เนี่ยคือเวลาไหนรู้ไหมพี่น้อง หนึ่งในนั้นคือเวลาโกรธ ชัยฏอนมาหามนุษย์เนี่ยหลายเวลาด้วยกันนะพี่น้อง ในขณะที่มีอารมณ์เนี่ยอารมณ์เพศเนี่ย รู้ไหมชัยฏอนมาหาพอชัยฏอนมาหาแล้วบางที แม้กระทั่งร่วมกับภรรยาเนี่ยไม่ทันกล่าวดุอาน ชัยฏอนมาทำให้ลืม เวลามีอารมณ์ ความใคร่เนี่ยเขาเรียกว่ามีตัณหานี่นะครับบางทีอาจจะไม่ได้อยู่กับภรรยามองคนนั้นมองคนนี้เริ่มทำผิด ชัยฏอนมาชอบมาหาเราในขณะที่เรา กำลังมีอารมณ์เพศนบีบอกว่าชัยฏอนชอบมาหาเราในขณะที่เราโกรธเนี่ยนะโกรธ นะครับมีความโมโหมีความโกรธชัยฏอนชอบมาหาเหลือเกิน เพราะนั้นเวลาชัยฏอนมันมาหาแล้วขอกล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนแล้วก็ดับไฟโมโห แห่งความโกรธ ที่ชัยฏอนมันหล่อหลอมให้เกิดขึ้นด้วยน้ำละหมาดพออาบน้ำละหมาดแล้วข้อที่5นี่ปฏิบัติก็คือในขณะที่เราโกรธเนี่ย ยังมีความตังหงิดตังหงิดอยู่ในความโกรธอย่าได้ คิดในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเด็ดขาด อย่าคิดต่อยอดให้ชัยฏอนเพราะชัยฏอนมันมาหาเรามันอยู่กับเราอยู่ในขณะนั้น คิดต่อยอดให้ตัวเองเนี่ย ตัวเองต้องอยากจะได้ดีใช่ไหมอยากจะเป็นคนดีใช่ไหมอยากจะได้มีสภาพที่ดีขึ้นให้มันหายจากอาการโกรธตรงนี้ใช่ไหม คิดต่อยอดให้ตัวเองด้วยการทำดีซะ ซิกรุลลอฮ์ ขอดุอาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์อ่านกุรอานสักพักหนึ่งหรือยืนละหมาดด้วยความสงบสักสองรอกอะห์นี่แหละคิดต่อยอดให้แก่ตัวเองและอินชาอัลลอฮ์เราจะสามารถพิชิตความโกรธได้อย่างราบคาบ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตามนี้ คืออย่างนี้นบีเนี่ยเอาเรื่องตรงนี้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกกับเราทีละขั้นตอนทีละขั้นตอน ใครเป็นผู้ที่สร้างความโกรธ ใครเป็นผู้สร้างความอิจฉาความตะกับบฏอัลลอฮ์สร้างมาทั้งหมดแหละแล้วก็เอาตรงเนี้ยมาทดสอบมนุษย์ พอมนุษย์ถูกทดสอบด้วยความโมโห อัลลอฮ์รู้ดีว่าทำอย่างนี้1 2 3 4แล้วกำจัดความโกรธได้ อัลลอฮ์รู้ดีว่า ความอิจฉาริษยาเนี่ย1 2 3 4มันกำจัดได้ด้วยขั้นตอนต่างๆเหล่านี้แล้วนบีก็มาบอก ในเมื่อนบีมาบอกแล้วไอ้ความโกรธต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในตัวของเราในหัวใจของเรา แล้วเราไม่ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่นบีบอกตรงนี้แล้วเราจะหายโกรธได้อย่างไร หันมาทำตามนบีเถอะพี่น้องครับเอาชนะความโกรธให้ได้และในขณะที่โกรธข้อสุดท้ายนี่บอกว่าอย่าคิดต่อยอดให้ชัยฏอนอย่าไปคิดในสิ่งที่เลวๆอย่าไปคิดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์